จนเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วยาม ตูกูชิงเฟิงก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งที่เมืองเสี่ยวชือก่อนจะเดินมายังถนนที่เป็นที่พำนักของเย่ฉางชิง ทว่าในเวลานี้เย่ฉางชิงกำลังเอามือไพล่หลังคิ้วขมวดน้อยๆเดินวนไปวนมาอยู่ภายในลานบ้านอย่างคนที่คิดมิตก ผู้เฒ่าแต่ละคนที่มาคารวะเขาก่อนหน้านี้ล้วนแล้วแต่เป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับสูงทั้งสิ้น แต่เขายังพอจะทำใจยอมรับได้ แม้ราชันทมิฬจะอาละวาดวางอำนาจที่เทือกเขาแดนใต้ก่อกรรมทำชั่ว มีจิ้งจอกน้อยจากเทือกเขาแดนใต้ที่มีตบารมีระดับราชาปีศาจโผล่ขึ้นมา หรือแม้กระทั่งต้นหลิวภายในลานซึ่งพร้อมจะขึ้นสวรรค์ได้ตลอดเวลา เรื่องเหล่านี้แม้ในตอนนั้นเขาจะรู้สึกยอมรับได้ยาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็พอจะทำใจยอมรับมันได้ จนกระทั่งวันนี้จู่ๆก็มีสตรีผู้เลอโฉมนางหนึ่งปรากฏตัวขึ้น แถมยังส่งยิ้มอ่อนหวานให้แก่เขาและต้องการให้เขาขอนางเป็นภรรยา จวบจนก่อนที่จะได้พบเจ้าสำนักไท่เสวียน เย่ฉางชิงคิดว่านี่เป็นเพราะสวรรค์เมตตาเขาเป็นแน่ แต่สุดท้าย ยอดสตรีนางนั้นกลับเป็นถึงจักรพรรดิมารในตำนาน จักรพรรดิมาร นี่คือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกบำเพ็ญเพียรใบนี้แล้ว และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือจักรพรรดิผู้นี้ยังเป็นจอมมารอีกด้วย อีกทั้งในเผ่ามารมีใครบ้างที่มีเกลียดมนุษย์และพวกเขาพร้อมจะเอาชีวิตมนุษย์ได้ตลอดเวลา ชีวิตที่เหลือหากต้องอยู่กับสตรีเช่นนี้เขาจำต้องเตรียมใจให้พร้อมสำหรับรอรับการโดนทรมานนับพันวิธีไว้ล่วงหน้าหรือไม่ ช่างน่าปวดหัว ขณะที่เย่ฉางชิงกำลังขบคิดว่าจะเกลี้ยกล่อมจักรพรรดิมารอย่างตูกูชิงเฟิงให้ไปจากเขาเยี่ยงไรอยู่นั้น จู่ๆน้ำเสียงอันอ่อนโยนแต่แฝงไว้ด้วยความเย็นชาก็ดังขึ้น ฉางชิงข้ากลับมาแล้ว ได้ยินเช่นนั้นพลันร่างของเย่ฉางชิงก็สั่นเทาขึ้นมาสมองขาวโพลนจนคิดอะไรมิออก ทำไมกลับมาเร็วจัง ไหนนางบอกว่าจะออกไปข้างนอกมิใช่หรือ หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งเย่ฉางชิงก็ได้สติขึ้นมาก่อนจะสูดลมหายใจเข้าลึกๆด้วยความหวาดหวั่น เขารู้ดีว่าก่อนที่จะหาวิธีเกลี้ยกล่อมจักรพรรดิตนนี้ได้ต้องห้ามเผยพิรุธให้นางจับได้แม้แต่นิดเดียว เช่นนั้นเขาจะชักช้ามิได้เด็ดขาด มิเช่นนั้นเป็นไปได้สูงว่าชีวิตคงต้องจบสิ้นลงเป็นแน่พ่อแม่เลี้ยงเสียข้าวสุกผ้าขาวคลุมหน้าเกิดมาเสียชาติเกิดซะเปล่า ฮ่าฮ่า คิดได้เช่นนั้นเย่ฉางชิงจึงหันไปเอ่ยกับนางด้วยใบหน้าที่แฝงไว้ด้วยรอยยิ้มสุภาพชิงเฟิงเหตุใดกลับมาช้านักเล่า ได้ยินเช่นนั้นตู่กูชิงเฟิงก็รู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาทันทีก่อนจะรีบเดินเข้าไปหาเย่ฉางชิง วินาทีต่อมาขณะที่เย่ฉางชิงยังมิทันตั้งตัวนั้น ตู่กูชิงเฟิงก็เอนศีรษะพิงซบลงที่อกของเย่ฉางชิงในทันที เย่ฉางชิง